โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องสายซิ่งทั่วประเทศนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องโก๋นิวพาซิ่งนะครับ อ่านะครับผมวันนี้ผมก็จะมานะครับ จับหน้าไมค์ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเจ้า แอล เอส นะครับผม ลูกห้าสิบเจ็ดนะครับ หน้าไมค์จะวิ่งเท่าไหร่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้นะครับ อ่านี่ดูนะครับตอนนี้ตอนนี้วิ่งอยู่สี่สิบนะครับ อ่า โอเคนะครับทุกคน อ่า ก่อนไปดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่โล่งๆนะครับ แล้วก็จับหน้าไมค์กันดูนะครับทุกคนไป อันนี้วิ่งอยู่หกสิบนะ เดี๋ยวลองวิ่งดูนะทุกคน อันนี้อยู่แปดสิบแล้วนะครับผม รู้จะถึงสองร้อยหรือเปล่านะทุกคนหน้าไมค์นะครับ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ว่าจะถึงสองร้อยไหมนะครับทุกคน อ่า แล้วก็นะครับผมจะตั้ง จี พี เอส ไว้ด้วยนะครับผม อ่า ผมจะตั้ง จี พี เอส ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู จี พี เอส ด้วยนะครับว่า จี พี เอส เท่าไหร่นะครับ หน้าไมค์เท่าไหร่นะครับ วันนี้มาดูกันนะครับทุกคน อันนี้นะครับทุกคน อ่า นะผมก็ได้ซื้อนะครับ สายไม้มาใส่นะครับผม แล้วก็กระปุกไม้นะครับนี่ นะครับ เมื่อก่อนผมไม่ได้ใส่นะครับ เพิ่งมาซึ่งซื้อมาใส่นะครับร้อยกว่าบาทนะครับผม อ่า สายเป็นสายเทียมนะครับผมไม่ใช่สายแท้นะครับ มันก็จะอ่อนๆกว่าสายแท้นิดนึงนะครับ ทุกคน เข็มไม้นะครับ ผมก็เอาเข็มวัดรอบนะครับ มาใส่นะครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนเข็มวัดเข็มไม้มันหักนะครับผม ผมก็เลยเอาเข็มเข็มวัดรอบมาใส่แทนนะครับ สลับกันนะครับผม ก็จะถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนะครับนี่ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าไมค์กันเลยนะครับ ทุกคนไป อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายแบบให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะนั่งขับไปก่อนนะทุกคน อ่า เดี๋ยวจะลองนั่งขับไปก่อนนะครับ ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ทุกคน แล้วค่อยเราไปหมอบกัน นั่งขับได้ร้อยแปดสิบนะครับทุกคน หน้าไม้ได้ร้อยแปด ทีนี้เราก็จะลองทางยาวนะทุกคนนะ ทีนี้เราก็จะลองทางยาวนะทุกคน ขึ้นทางใหญ่เลยเดี๋ยว ให้รถไปก่อนนะ เดี๋ยว ไปเริ่มใหม่ก่อน ให้มันได้แบบระยะทางยาวๆหน่อย ไปเลยทุกคน โอ้ มันค่อนข้างที่จะต้านลมมากนะทุกคน เพราะว่าหมวกกันน็อกมันใหญ่ หมวกกันน็อกมันใหญ่มันหมอบมันหมอบลงไม่สุด มันติดถังก่อนนะครับมันมันติดหมวกกันน็อกก่อนนะ มันหมอบไม่สุดแล้วทีนี้มันต้านลมนะครับเวลาเวลาความเร็วมันมันแรงอ่ะ ความเร็วมันมันเร็วมากๆอ่ะมันมันต้านลมนะครับทำให้แบบ รถรถไม่เดินนะครับทุกคน ทำให้ท้ายไม่เดินนะ เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้มันได้ร้อยแปดสิบกว่านะเกือบร้อยเก้า เดี๋ยวเช็คเช็คก่อนเช็คความพร้อมก่อนนะ ยางก็อ่อนๆด้วยนะครับทุกคน ไม่มีอะไรผิดปกตินะ เมื่อกี้เห็นไหมนะครับทุกคนไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นเหลือบๆมันร้อยแปดสิบเกือบ เกือบร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบกว่า เดี๋ยวเอาใหม่นะครับทุกคน ก็ มัน หมวกกันน็อกนะครับมันต้านลมนะเวลาเราหมอบมันไม่มันหมอบไม่สุดนะครับทุกคนมันติดถังน้ำมันก่อนนะติดหมวกกันน็อกก่อน พอ รถมันเร็วขึ้นมันก็ต้านลมนะครับ ทำให้ท้ายไม่เดินนะ ไปเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ว้า เห็นไหมครับทุกคนเมื่อกี้สองร้อยเมื่อกี้เนี่ย หน้าไมล์ไปสองร้อยนะเมื่อกี้นี่เห็นไหมนะครับทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ แต่ไปสองร้อยนะ เพิ่งแตะเกียร์ห้าอีกนะครับเมื่อกี้เนี่ย เกียร์ห้าเพิ่งเตะหกยังไม่ได้ลากเลยนะครับเพราะว่าเหมือนเหมือนท้ายมันไม่เดินนะครับทุกคน มันต้องไป ไล่สเตอร์ใหม่นะครับ ต้องไปทดสเตอร์ใหม่นะครับเพราะว่าเกียร์หกมัน มันมันทื่อๆครับมันมันเดินไม่ค่อยเดินอ่ะท้ายไม่เดินเกียร์หกอ่ะแต่เกียร์ห้าเนี่ยไปถึงสองร้อยแล้ว พอเกียร์หกปุ๊บมันอื้อเลยนะครับผม ก็คือผมไปไล่ ไปไล่ฝามาแล้วนะครับยังเหลือไล่สเตอร์นะครับ ก็เพิ่งก็เพิ่งไล่ฝาไปเมื่อวานนะครับทุกคน อ่าทำฝาไปเมื่อวานนะไล่ฝาใหม่นะ ไล่ฝาใหม่ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือไล่สเตอร์นะครับผมจะเปลี่ยนใส่สเตอร์สี่หนึ่งห้านะครับตอนนี้ผมใส่สี่สองศูนย์นะ ผมก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วสเตอร์สี่หนึ่งห้าโซ่สี่หนึ่งห้านะผมจะเปลี่ยนยกชุดเลย นะครับไล่เบาอีกนะครับ ก็ สองร้อยนะเมื่อกี้นะ แต่ไม่รู้ว่า จี พี เอส เท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้น จี พี เอส ให้ดูนะว่ามันมันเท่าไหร่นะหน้าไมล์สองร้อยนะ อ่า ก็เห็นแล้วนะทุกคนหน้าไมล์นะ แต่ถ้าลากยาวๆนี่ มีแน่นอนนะไปไล่มาดีๆนะให้ขายเดินเดินเดินยาวๆนะ ทะลุสองร้อยกว่าๆเลยนะผมบอกเลย อ่า ผมบอกเลยทะลุสองร้อยกว่าแน่นอนนะ ไล่สเตอร์ดีๆนะให้ท้ายเดินนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับท้ายมันไม่เดินนะสับเกียร์หกมันมันทื่อนะ เกียร์หกมันทื่อ ก็เดี๋ยวไปไล่สตรงสเตอร์ใหม่ไล่สู้สี่หนึ่งห้าใหม่นะเป็นเปลี่ยนเป็นสี่หนึ่งห้านะ ก็ ประมาณนี้ครับผมลูกห้าเจ็ดหน้าไมล์สองร้อย สองร้อยแต่ยังไม่สุดนะต้องไล่อีกเยอะนะครับผม ไล่อีกเยอะเลย ผมอุตส่าห์แบบ ซื้อสายไม้ซื้อเข็มไม้มานะครับเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นนะ โอ้เป็นไง ได้เห็นไหมวันนี้สองร้อยแต่ว่า มันก็ไม่แน่นอนนะมันไม่รู้ว่ามันไม้มันอ่อนมันแข็งผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่าแต่ผมที่ขี่ดูผมก็รู้รู้สึกก็เหมือนจะ ถ้าเท่ารถทั่วไปนะรถเวฟรถอะไรวิ่งหกสิบเนี่ยตอนนี้วิ่งหกสิบก็ความเร็วก็เออเท่าเท่ากันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันอ่อนมันแข็งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูใน จี พี เอส นะทุกคน ว่ามันเท่าไหร่นะ โอเคนะผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องโก๋นิวพาซิ่งนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้สวัสดีครับ